มาครับ ลุยกันต่อนะครับปาบาวาวนะครับ ก็เหมือนเดิม มีดแรก สิบห้าองศา อันนี้เป็นช่องสำรองนะครับเป็นช่องสำรองนะครับที่ผมทำไว้ลง ช่องหลักก็ยังอยู่นะครับแต่คลิป มาลงช่องสำรองด้วยนะครับ มีแรกเสร็จแล้ว ง่ายไหม แค่นี้เองนะครับ ต่อไปก็มีด หกสิบองศานะครับ นี่มีดหกสิบองศา ฟันเริ่มหล่อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรับมีดใหม่ละ ก็มีดปาดใครที่สั่งกับผมไปนะครับ หมดคมไม่ต้องกลัวนะครับส่งมารับเลยนะครับ มีดที่ผมนะครับสั่งที่ผมนะครับเก็บรายละเอียดแชทที่เราคุยกันไว้นะครับเหมือนที่ผมทำ นะครับจะได้เป็นหลักฐานว่าใช้ของผมจริงนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะมีแค่ค่าส่งนะครับ ดูแลหลังการอุ้ย ดูแลหลังการขายอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ เร็วไหมปาดบ่า สองนาทีนะครับ ก็เช็คหน้าสัมผัสก็ ใช้เมจิกแต้มเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมเคาะดูคร่าวๆก่อนนะครับ เมจิกอยู่ไกลหน่อย ก็อยากส่งฝามาทำก็ส่งมาได้นะครับ งานฝา ฝารถเดิมก็วันเดียวเสร็จนะครับส่งมา ถ้าของมาถึงตอนเช้าก็ รอบบ่ายครับได้ส่ง แต่ส่วนมากผมจะแจ้งไปคร่าวๆก็สองวันนะครับสองวัน ส่วนมากผมจะแจ้งว่าสองวันนะครับสองวันก็คือได้จัดส่ง ก็สมมติของถึงวันนี้อาจจะเป็นส่งพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากบางทีมันมันมีคิวงานนะครับ เพราะว่าบางบางทีมันมีมันมีคิวงานนะครับมันต้องได้รอนะครับก็รอก็มี บางทีงานในวันมันเยอะนะครับ ไปไปปาได้ดีต่อ บางคนนะครับที่ผมเห็นนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทักมาหาผมในเรื่องอ่าแบบหาศูนย์ด้วยลมนะครับแบบหาศูนย์ด้วยลม ผม ใช้ของเจ้านู้นเจ้านี้สั่งเจ้านั้นเจ้านี้มาอ่าเพราะว่าผม ค่อนข้างที่จะแพ้นิดนึงนะครับ แบบหาศูนย์ผมนะครับ แต่ แน่นอนครับหลังการขายเหมือนเดิมนะครับผมดูแลเต็มที่ บางคนบอกว่าเอ้ยผมซื้อแบบเนี่ยหาศูนย์ด้วยลมมานะครับผมเช็คแกนเช็คอะไรแล้วนิ่ง มากเลย นะครับทำไมปาดปาดไม่อยู่นะครับ ทำไมปาดบ่าแล้วไม่อยู่นะครับ นี่นะหาศูนย์ให้ดูนะครับ หาศูนย์ไม่มีอะไรครับแหย่แกน แหย่แกนลงเปิดเครื่องเพื่อให้แกนมันลงง่ายเฉยนะครับ เปิดรอบช้ารอบเร็วแล้วแต่เราเลยนะครับได้หมดนะครับหาศูนย์ได้หมดนี่ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะฟรีหมดนะครับเนี่ยแบบจะโยกได้หมดเลยนะครับเราเปิดเครื่อง โยกได้ทุกส่วนนะครับเราก็ล็อก เนี่ยผมดูตามคลิปช่างเนี่ยผมก็ล็อกตามช่างนะ ล็อกข้างแล้วก็ล็อกลมปิดลมล็อกลมแล้วก็ล็อกจาน ทำไมผม ปาดแล้วไม่อยู่นะครับ <coughs> เหมือนมันหาศูนย์ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> ก็มันไม่ใช่มันหาศูนย์ไม่ได้หรอกนะครับ มันมีเทคนิคนะครับมันมีเทคนิค ก็ถ้าใช้ของที่อื่นก็ก็ถามที่เขาเลยนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาถามผมนะครับเสียเวลาผมเหมือนกัน นะครับคุณศรัทธาของเขาคุณก็ต้องถามเขาอะใจเขาใจเรานะครับถูกต้องไหมอันนี้ผมน่าจะพูดถูกนะ คุณใช้เจ้าคุณมาศรัทธาเรื่อง การแก้ปัญหาเจ้ามันมันมันก็คงไม่ใช่นะครับมันก็คงไม่ใช่ เหมือนเดิมมิดสิบห้าก่อน ศรัทธาที่ไหนก็ทำที่นั่นได้เลยนะครับ สายช่างที่ทำอะไรกับผมโดยตรงนะครับ <coughs> เยอะนะครับ แต่มันก็จะมีแบบว่า ผมก็จะ มันก็จะมีทั้งงานจำนวนนะครับ แล้วก็ งานต่อตัวนะครับ งานจำนวนมันก็จะลดลงตามจำนวนนะครับ ยิ่งจำนวนเยอะยิ่งก็ ถูกลงไปเรื่อยนะครับ ทำเยอะก็ถูกเยอะนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ ทำกันตลอดนะครับ แรกๆอาจจะทำจำนวนหลังๆมา ทำจำนวนน้อยลงนะครับ หรือว่าอาจจะทำเป็นชิ้น หรือว่า แรกๆก็ทำทีละ สองชุดสามชุดอะไรมานี่นะครับ แต่ทำเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ราคาจำนวนเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ ไม่จำเป็นต้อง ต้องส่งมาทำเยอะนะครับ เพราะว่าขาประจำเนี่ยผมให้เท่าจำนวนอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ เคยทำสิบตัวได้ สมมติทำสิบตัว ตกตัวละร้อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้ เคยทำผมอยู่ประจำ ทำอยู่ประจำนะครับ ส่งมาทีละตัวสองตัวอยู่ประจำผมก็ให้เท่า สิบตัวนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นขาประจำ ทำด้วยกันประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซีเรียส เรียบร้อยครับ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูงานรอบนอกกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ งานฝา ก็มานี้ครับเนี่ยดิ้งๆเลยนะครับ อันนี้ไปถึงก็ไม่ต้องบดวาล์วนะครับเนี่ย ถ้าเป็นวาล์วใหม่ก็ไม่ต้องบดถ้าเป็นวาล์วเก่าถ้ามันซึมก็อาจจะบดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไปทำอะไรก็รอติดตามชมนะครับ มางานฝากงานเตือนผมเยอะนะครับ ไปครับผม let's go.